มาจ้าพี่น้อง เขาป้าเก็บลิงงอนกันต่อจ้า จ้าพี่น้อง นี่เขา สุกเต็มที่แล้วจ้า แดงๆจ้าพี่น้อง จ้า พี่น้องเบื้องต้นนี่ จ้าพี่น้องเบื้องต้นเดียว ดกดก พี่น้องเอ้ยสวอนบลูเบอร์รี่เนี่ยจ้ามีตัวหน่วยใหญ่ๆจ้าตอนนี้เขาเต็ม แล้วจ้าพี่น้องแต่ถ้าเขาเก็บช่วงนี้ก็ จะไปทำความสะอาดยากนะจ้าพี่น้องแต่ว่าถ้า ถ้าพี่น้องคนไทยถ้าเพิ่นอัน ตักขายแบบแบบบ่เลือกทำความสะอาดนะแม่จ้าพี่น้องแบบนี้เป็นตะมาตักจ้า ตักแล้วก็เอาไปขายให้อัน บริษัทที่เขาซื้อไปเฮ็ดอันน้ำซาบน้ำผลไม้นะจ้าพี่น้อง โอ้ย นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย พี่น้องมองลิงงอน ทั้งลิงงอนทั้งบลูเบอร์รี่จ้าพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่จ้า บางแน่จ้า สะอ่อนเด้พี่น้อง โอ้ยมันเป็นสิเป็นหวัดบ่จ้าพี่น้องปะนี้นะ คือทรงมีน้ำมูกจ้า อากาศเย็นร่ม พี่น้อง บางแน่จ้าพี่น้องเอ้ย น่ะจ้า ดกคักดกแน่จ้าพี่น้อง ดกคักดกแน่ ตะหน่วยใหญ่ๆบลูเบอร์รี่ลิงงอน ดกดกนะจ้าพี่น้อง จ้า มาจ้าพี่น้องลงมือเก็บกันเลยจ้า ได้แล้วหนึ่งปากจ้า เอาไปต่อจ้า จ้าพี่น้องดกดก โดมีนะ จ้าพี่น้อง ดกดก แต่เขาอยู่ตามติดหญ้าพี่น้อง จ้ะ แดงขึ้นไปเต็มป่าจ้ะพี่น้อง ดกดกจ้าพี่น้องตรงนี้เขาสุกแล้วเขาก็จะ ล่นถิ่นกันหลายแล้วจ้าพี่น้องเขาง่อม ล่นเต็มดินอยู่จ้ะหน่วยใหญ่ๆ ติดต่อไม่พี่น้อง เอาได้ปะเนี่ย จ้ะ จ้ะพี่น้อง เขา เกิดอยู่น้ำต่อใหม่ไหมจ้ะ เอา จ้ะพี่น้องเบิ่ง เกิดอยู่ทั้งต่อใหม่พี่น้องเลย ขาด จ้ะพี่น้องเอาอะไรปะเนี่ย โอ้ย หล่นถิ่มหมดพี่น้อง เต็มแล้วจ้ะพี่น้อง ครับ เขาตักแบบนี้ มันก็จะเฮีย จะไปเทก่อนจ้ะบลูเบอร์รี่กับปนมาหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเลือกออกจ้ะ ทรูอินวันเนาะพี่น้อง ตักไปน้ำกันทั้งสองอันนี้ละจ้ะ แล้วค่อยเข้าไปแยกออกจ้ะ อากาศ เดี๋ยวแดดเดี๋ยว ครึ้มจ้าพี่น้องตอนนี้ แต่ก็ล่มจ้า เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง ได้ถอดเสื้อออกแล้วจ้า มื้อนี้มีเวลามาเก็บบ่โดนจ้าพี่น้อง พากันมา เฮ็ดอาหารกินก่อน ตรงนี้ต้นก็จะอยู่ต่ำพี่น้อง ติดดินเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปในเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ดีปานใดจ้ามันบ่แดด มันหนาวไหมจ้า ก็เลยบ่ตักโดนนะจ้า อัน ได้สองถังแต่ก็บ่เต็มปานใดดอกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมาเก็บมื้อหน้าเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า